มาถึง part สุดฮอตนะคะ 第三部分 ข้อ สามสิบห้าถึงสี่สิบสาม เนี่ยให้เลือกคำตอบเหมือนเดิมนะคะ ถูกหรือผิด วิธีทำก็เหมือนเดิมนะคะ ที่ครูเคยบอกไว้ว่าเราควรจะดูตรงนี้ก่อน他是什么样的人เขาเป็นคนยังไง บางทีเราเดาได้นะ 幽默 มีอารมณ์ขัน มาฮูแปลว่าอะไรเอ่ย เป็นคนไม่จริงจัง มาฮูแปลว่าสะเพร่าเลินเล่อแล้วว่าทำแบบลวกๆนะ แบบลวกๆนะ คือคนแบบง่ายๆ ง่ายๆไม่ว่านะ ดูแบบดูสะเพร่าสะเพร่าด้วย ดูแบบลวกๆทำอะไรไม่จริงจัง เจ้าอ้าวยิง ให้ซิวอาย เราสามารถเดาข้อสอบได้โดยที่เราไม่ต้องอ่านเลยด้วยซ้ำ ยิวโม่ความหมายบวกใช่ไหมคะทำอะไรลวกๆง่ายๆลบ หยิ่งมากเลยก็ลบ ขี้อายก็ลบใช่ไหมคะ เพราะนั้นมีอารมณ์ขันน่าจะถูกจริงไหม เขาบอกถ้าเหินหัวพ่อเขาร่าเริงมาก说话很有趣พูดอะไรก็สนุก总能给我们带来快乐มักจะนำความสุขมาให้กับพวกเรา我们都很喜欢和他在一起พวกเราล้วนชอบจะอยู่กับเธอนะคะ ถูกนะ他幽默มีอารมณ์ขันนะ เป็น他เป็นคน什么样的人เป็นคนมีอารมณ์ขัน มาถึงข้อสอบกันนะคะ ข้อ สามสิบห้า告诉大家一个好消息好消息只是什ข่าวดีในที่นี้คืออะไร มาดู不用加班ไม่ต้องทำ โอ ที明天休息พรุ่งนี้พัก多发奖金จะได้แจกโบนัสเยอะขึ้น经理要请客ผู้จัดการจะเลี้ยง เป็นไงคะ 多发奖金对不对ถ้าดูข้อสอบประมาณพวกนี้นะคะคำตอบมันมักจะอยู่ไม่ข้างหน้าก็ข้างหลัง เราลองไล่ไปข้างหลังเรื่อยๆอ๋อเจอแล้วนะ公司这个月เดือนนี้บริษัทเรา每人ทุกคน多发五千元的奖金จะได้เงินรางวัลพิเศษหรือเงินโบนัสขึ้นมาอีกคนละ ห้าพัน หยวน感谢大家บลาบลาบลาตรงนี้ไม่ว่า เพราะนั้น好消息ก็คืออะไร 多发奖金นะคะ ข้อ สามสิบหก มาดู他习惯每天早上เขาชินกับทุกวันตอนเช้าทำอะไร มาดูข้อหนึ่ง看电视ดูทีวี看电脑ดูคอมพิวเตอร์锻炼身体ออกกำลังกาย做好计划วางแผนให้ดีก่อนนะคะ มาดู习惯อะไร เพราะนั้นมาดูตรงไหน习惯เป็นไง我有这样一个习惯ใช่ไหมคะฉันมีความเคยชินอันหนึ่งก็คืออะไร每天早上都把当天计划要干的事情写在纸上จะเอาแผนการเรื่องทำเรื่องราวที่จะทำในแต่ละวันนั้นน่ะเขียนใส่ในกระดาษเพราะนั้น做好计划นะคะตอบข้อดี ตรงอื่นไม่มีอะไรเลยนะคะ ตอบข้อดี หา keyword มันให้เจอในประโยคข้างบนนะคะ เป็นการเขาเรียกว่าหาจากคำถามไปหาคำตอบ เอาเอาตรงคำตอบข้างล่างไปหาคำถาม ข้อสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบอกว่า根据的这段话ตามประโยคท่อนเนี้ย可以知道他他怎么样 A 不爱学习ไม่ชอบเรียนหนังสือ ข้อ B 在感谢别人กำลังขอบคุณ มีสิทธิ์ใช่ไหม谢谢大家อะไรไม่รู้ ข้อ C 很关心别人เอาใจใส่คนอื่นมาก ข้อ D dog 跟同事关系不好关系不好ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไม่ดีนะคะมาลองดูซิเอาละดู谢谢大家这一年来对我的关心和帮助ขอบคุณทุกคนในปีนี้เนี่ยที่มีความเอาใจใส่และช่วยเหลือต่อผม แสดงว่าทุกคนช่วยเหลือเขากับเอาใจใส่เขาเพราะฉะนั้น他跟同学关系不好ข้อนี้ไม่ถูกใช่ไหมคะ ข้อ D dog ไม่ถูกนะคะ很他很关心别人ไม่แน่在这儿ในที่นี้我学到了很多知识ผมเรียนรู้ความรู้มากมาย也积累了很多经验แล้วก็สั่งสมประสบการณ์ได้มากมาย我感到非常高兴ฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก希望将来还能有机会หวังว่าอนาคต将来แปลว่าอนาคต还能有机会จะมีโอกาส和大家一起学习ได้เรียนรู้กับพวกคุณ เพราะนั้น不爱学习不对ใช่ไหมคะไม่ชอบ很关心别人ไม่ได้ แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี่คือกำลังขอบคุณทุกคนอยู่ ตอบข้อ B นะคะ在感谢别人นะกำลังขอบคุณคนอื่นอยู่ ต่อไปข้อ สามสิบแปด 妻子当上经理后 ตามประโยคมันเลย เขาบอกว่าอะไร工作比以前更辛苦了 A 更忙了นะคะ A B 不高兴 C 经常休息มักจะพักหรือหยุดบ่อย不想工作了ไม่อยากทำงานละ เกิดอะไรขึ้นกับชีจือพอเป็นผู้จัดการ เขาบอก工作比以前更辛苦了งานลำบากมากกว่าเมื่อก่อนมา经常要加班ไม่ใช่经常休息จะต้องทำ โอ ที ตลอด有时忙起来บางครั้งก็ยุ่งขึ้นมา连节节日แม้กระทั่งติดต่อกันวันหยุด也不能休息นะติดต่อยาวจนถึงวันหยุดหยุดระยะยาวก็ไม่สามารถ连节节日ก็คือ long holiday ใช่ไหมคะวันหยุดยาวก็ไม่สามารถพัก但是现在的工作让他的能力有了很大的提高แต่งานปัจจุบันทำให้เขามีพัฒนาที่ยิ่งสูงขึ้นเพราะนั้น不高兴ไม่ใช่นะคะถ้า忙在其中也乐在其中ใช่ไหมถึงแม้ว่ายุ่งอยู่ในนั้นแต่ก็มีความสุขหรือว่าสนุกอยู่ในนั้นมันเพราะนั้นผิดหมดเลยกี่ข้อคะ经常休息ไม่ใช่不高兴ไม่ใช่不想工作了ไม่อยากทำงานก็ไม่ใช่ก็เป็นไงเกิ้งหมังเลยยุ่งยิ่งขึ้นนะแต่ชอบอยู่นะคะเกิ้งหมังเหรอข้อสามสิบเก้า找中工作时เวลาหางานต้องทำไง应该怎么样 A 选调查先调查สำรวจก่อนข้อ B 问问朋友ถามเพื่อนๆก่อนข้อ C 让父母满意ให้พ่อแม่พอใจด้วย先认清自己อ่ะต้องเข้าใจตัวเองก่อนถ้าดูตรงนี้นะน่าจะเป็นคำนี้ใช่ไหมคะเหมือนเท่าที่เราเรียนมาเป็นไง应该对自己有清楚的认识ควรจะรู้จักก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงนะคะต้อง清楚的认识รู้จักตัวเองให้ดีก่อนเพราะนั้น先认清自己เข้าใจตัวเองให้ดีเสียก่อนนะตอบข้อดีตรงอื่นไม่ต้องอ่านแล้วเนี่ยเจอคำถามมันปุ๊บเจ้ากงจั่วสือมาเลยเจ้ากงจั่วสือเป็นไงอิงไกอิงไกใช่ไหมคะอิงไกจะไม่ยากตอบเลยนะ ข้อ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง มาด้วยกันใช่ไหมคะจวนเฉียนเรื่องหาเงินนะ ดูข้อ สี่สิบเอ็ด ก่อน สี่สิบเอ็ด ถามว่า年轻人คนวัยรุ่นเนี่ย开始工作เริ่มทำงาน的时候เอ่อ什么更重要อะไรสำคัญกว่า เท่าที่เราเรียนมากับทำแบบฝึกหัดมาหลายรอบแล้วเนี่ย เขาบอกเขาต้องมีจริงเยี่ยนก่อนเลย ถูกไหม จบเลยไม่ต้องอ่านแล้ว ถูกไหมคะ ก็เป็นไงคะ赚钱并不是最重要เห็นไหมหาเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะนั้นข้อ D ข้อ C ไม่ถูกละ收入รายได้年轻人在工作的前几年不要眼睛看资工资กับ奖金重要丰富自己นะ重要是นี่ตามในบทเรียนเมื่อกี้เลย更重要是เป็นไงต้อง丰富自己的工作经验ก่อนถูกเห็นไหมคะ ข้อต่อไป สี่สิบเอ็ด ถามว่า这段话主要提醒提醒เตือน刚参加工作的年轻人เตือนพวกวัยรุ่นที่เพิ่งเริ่มทำงานว่ายังไง A 人都有缺点คนก็มีจุดด้อย想相信别人要相信别人ต้องเชื่อฟังผู้อื่น不要只看眼前อย่ามาเอาแต่มองต่ออยู่ข้างหน้า D dog 收入更重要不要只看ใช่ไหมคะ眼前เป็นไงคะ不要眼眼睛里只อย่างนี้ตอบข้อ C นะคะ อย่าเอาแต่มองด้วยตาตัวเองว่าเอออันนี้น่าจะดีนะนั่นน่าจะดีนะอะไรอย่างนี้ ฉันมาสมัครงานที่นี่เพราะชุดทำงานมันสวยอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ข้อ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสาม สี่สิบสอง关于这份材料เกี่ยวกับข้อมูลชุดนี้这份材料可以知道什么เขาบอกว่า这份材料เป็นไง写得不错มาดู A 有点短สั้นไปนิด ข้อ B 太长了ยาวเกินไป ข้อ C 写得一般เขียนได้แบบธรรมดามาก อันนี้บอก写得不错เพราะนั้นข้อนี้ผิด写得一般ถูกไหมคะ有不对的地方มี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 จุดที่มันไม่ถูกด้วยนะ เขียนไม่ถูก มาดูเขาบอกว่าอะไรคะ这份材料写得不错特别是公司这一年取得成绩写得非常好อีกละ เขียนได้ดีมากๆ มาดูตรงนี้但是แต่ว่า还有几个地方需要改一下แก้สักหน่อย แสดงว่าตอบอะไร有不对的地方ใช่ไหมคะ ตอบข้อ D เอาละ他希望小李เขาหวังว่า小李เป็นยังไง เขาบอกว่า我都帮你画出来了อันนี้เขาเรียกเสี่ยวหลี่ก่อนเสี่ยวหลี่เอ้ยนะเนี่ย เป็นไงข้อมูลชุดเนี้ยเธอเขียนได้ไม่เร็วนะโดยเฉพาะเขียนอะไรคะผลประกอบการปีนี้ของบริษัทเนี่ยเขียนได้ดีมากๆเลยแต่ว่ายังมีหลายจุดนะที่ต้องเสียแก้ไขหน่อยนะอย่างเช่น一些大事发生的时间等เวลาที่เกิดเรื่องใหญ่ๆพวกนี้ต้องเติมไปด้วยใช่ไหมคะ一些发一些大事ก็คือเรื่องใหญ่ๆบางเรื่องที่เกิด发生เกิดขึ้นเวลาเวลาที่มันเกิดเรื่องพวกนี้เขาไม่ได้ใส่我都帮你画出来了ฉันก็วงให้เธอแล้วนะ你改完เสร็จเป็นไงแก้เสร็จแล้ว再重新เอาใหม่发给我看一下ค่อยส่งขึ้นมาให้ฉันดูใหม่อีกรอบแสดงว่าทาซีว่างให้เสี่ยวหลี่เป็นไงแก้ใหม่ใช่ไหมคะตอบข้อไหนคะใจไก่ไก่ใช่ไหมคะ ใจไก่ไก่แก้สักหน่อย ตัวเสียเตี่ยเขียนอีกนอกอีกนิดก็ไม่ใช่อันชื่อหวันเฉิงทำให้เสร็จตามเวลาก็ไม่ใช่画出来วงขึ้นมาตรงไหนผิดไม่ใช่นะคะ 书写มาถึง part 书写นะ那座桥สะพานหลังนั้น八百年的หนึ่งแปดร้อยปีขอมาละอะไรสักอย่าง历史ประวัติศาสตร์有了มีมาละ สะพานหลังนั้นมีประวัติมาแล้วแปดร้อยปีก็เอาถ้าเมื่อกี้เราจะบอกมีเจอมีหน้าต้องเอาตรงนั้นขึ้นก่อนละหลักๆส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบจะถูกนะคะ那座桥สะพานหลังนั้น有มีมาแปดร้อย有八百年的历史了นะคะมีประวัติมาแปดร้อยปีแล้ว ข้อสี่สิบสี่มีคำว่าจี้ว่าแผนการ原来的不得不改变它นะคะ原来的不得不改变เปลี่ยนแปลง เขา จำใจจะต้อง แก้ปะ อะไรคะแก้ แผนเดิมที่เขามีอยู่นะเพราะนั้นถ้าเจอสรรพนามสรรพนามควรจะขึ้นก่อน นะ ถ้า不得不นะหลังจากนั้นตามด้วย verb นะคะเรียงอย่างนี้ ถ้า不得不 verb อยู่นี่改变原来的计划นะคะเขายังไงเขาจำเป็นจะต้องหรือว่าเขาจำใจจะต้องเปลี่ยนแผนเดิมของเขานะสี่สิบห้า能力ความสามารถ重要สำคัญ比知识กว่าความรู้更更มาก่อน重要แน่นอน更重要เพราะนั้น能力 <coughs> ความสามารถ比知识更重要นะคะความสามารถสำคัญกว่าความรู้นะเป่าเจิ้งรับประกันวอมาละวอเป่าเจิ้งผมรับประกันแน่ๆว่าจะเป็นไงคะอันสือตามเวลาหวันเฉิงกงจั่วทำงานได้เสร็จตามเวลา ข้อสี่สิบเจ็ดนะคะ很快就被อีกไม่นานก็จะถูกใช่ไหม很快แปลว่าเร็วมากก็คือไม่นานก็จะถูกละ就被โอเคตอนนี้เห็นจอครูใช่ไหมคะ很快就被นะอีกไม่นานหรือว่ารวดอย่างรวดเร็วเลยก็จะถูกอะไร朋友们บรรดาเพื่อนๆ这个消息ข่าวนี้เห็นไหมมีเจอมีหน้าเอาขึ้นก่อน这个消息知道了รู้朋友们知道ใช่ไหมอีกไม่นานอย่างเร็วเลยเดี๋ยวก็จะถูกใช่ไหมคะ这个消息很快就被被ใครอ่ะถูก朋友们โดนเพื่อนๆ知道了ข่าวนี้นะเดี๋ยวไม่นานมันก็จะถูกเพื่อนๆรู้แล้วล่ะนะข้อสี่สิบแปด经验ประสบการณ์积累了สะสมละอ่า丰富的เป็นไงอย่างเพียบพร้อมหรือว่าเต็มมีความรอบรอบด้านเลย丰富แบบอุดมสมบูรณ์มีเยอะมาก我在工作中เห็นไหมคะ我在ขึ้นวอก่อนใช่ไหมคะมีนีวอทาอย่าลืมนะคะ我在工作中ในระหว่างการทำงานเนี่ยหลังจากนั้น verb ของมันคืออะไร积累了เป็นไง丰富的经验นะคะ积累了丰富的经验สะสมประสบการณ์อย่างเต็มนะคะมาถึง part สุดท้ายแล้วลูก书写นะตัวอย่างเขาให้乒乓球มา他很喜欢打乒乓球เขาชอบเล่นปิงปองมากเรามาลองแต่งกันสิเอาครูแต่งให้เรียบร้อย消息ข่าวใช่ไหมคะเวลาแต่งส่วนใหญ่เขาจะให้ดูรูปแล้วแต่งให้มันใกล้เคียงกับรูปที่สุดอย่างนี้ในเฉลยมันจะเป็นแบบนี้นะ他听说这个消息后并不相信这是真的ทำมือ oh my god ใช่ไหมเอามืออุบปากไว้ด้วยโอ้ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ 他听说这个消息后หลังจากได้ยินข่าวนี้ละ并不相信อ่าเอาศัพท์ในบทมาใช้ด้วยนะ การใช้การที่จะทำให้เราสามารถได้คะแนน part นี้สูงๆ ก็คือต้องเอาศัพท์ที่เรียนมาใหม่ใช้ด้วย นะคะ消息ใช่ไหมคะ เป็นไง不相信นะไม่เชื่อว่า这是真的นะโอเค计划แผนใช่ไหมคะ ก่อนทำงานควรจะวางแผนถูกปะ เป็นไง不管做什么事情เอา提前มาใช้ด้วยล่วงหน้าเห็นไหมคะ提前做计划都非常重要นะไม่ว่าทำเรื่องใดๆก็แล้วแต่การวางแผนก่อนล่วงหน้าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ อันนี้คือตัวอย่างที่เอามาจากเฉลยนะคะ ถ้าสมมติเราซื้อให้แต่ง เอง เราก็อย่าลอกไปเพราะว่าเราซื้อเราอาจจะมีตรงนี้อยู่ด้วย เราซื้อของของนักเรียน นะคะ แต่อันนี้เอาเป็นไอเดียนะคะ